จานวันนี้เรามีงานอะไรกัน เปิด เครื่อง สองจุดเก้า ตามไปดูตามไปดู นี่เป็นบางบอนนะครับผม ไหม ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมขนมปังเช่นเคย วันนี้ผมอยู่ที่ อู่ร่มโพร่มโพซิ่งครับ อยู่ที่ช็อปร่มโพครับผม วันนี้ที่ช็อปร่มโพก็มีงานอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูครับผม นี่ฮะ จานวันนี้เรามีงานอะไรกัน
วันนี้มีติดรถบูสหนึ่งจุดเก้าครับ ทีมงานหนุ่ยเปอร์สุพรรณนะ
หนุ่ยเป๋อ
ไม่ถ่ายวิดีโอเลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูหนุ่ยเป๋อกันครับผม
อลังการจังวะ
หนุ่ยเป๋อตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
ติดวัดบูธครับ
อันนี้ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะแดปเตอร์ครับ
อะแดปเตอร์วัดบูส เอาอันนี้เราต้องติด ตรง มัน เป็น แอร์ โฟร์ ไม่ใช่เหรอตรงนั้น ไม่ใช่เหรอ อ๋อมันอยู่นี่นี่หว่า
ใช่ไม่ใช่
คนละตัวกัน วัดบูสหนึ่งจุดเก้าครับผม ล้อสวยเนี่ย อันนี้เขาเรียกเรียกทรงอะไรนะ ยีราฟแคะอ่ะ ใช่ไหม
อืมโรเตียโรเตีย
รถเตี้ย เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย
โอ้ตั้งกล้องไลฟ์สดครับวันนี้
ลำโพงเปิดนะวันนี้
โอ้ย เปิดเพลงฟัง
บรบรรยากาศดีมากครับผมตอนนี้ดูดูจาก
บรรยากาศดี ไม่ร้อนวันนี้ไม่ร้อน
ดูจากสถานที่
บรรยากาศดีครับไม่ร้อนนะครับวันนี้ตากล้องเราสดใสมากเลย เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังกันแบบ สถานการณ์ มันเบอร์สิบโก้หรอ
พี่อันนี้อันนี้ล้อล้อของอะไรอะพี่
ของจีนครับ ไม่รู้ว่าของอะไรไม่รู้เหมือนกัน
กี่นิ้วนี่พี่
เก้าครึ่งสิบครึ่งครับหน้าหลัง
เท่ากันหมดเลย
เก้าครึ่ง สิบครึ่ง
อ๋อข้างหน้าเก้าครึ่ง
ครับหน้าเก้าครึ่งนะ
เอ้า เสร็จแล้วเหรอเนี่ย ข้างหน้าเสร็จแล้วอาจารย์
น่าจะแล้ว
หน้าเสร็จแล้วเหลือเดินสาย
โคตรไว
ผมว่าจะได้เนาะ
มันเปิดได้น่ะ
แต่วัดไหน
เดี๋ยวปิดกล่องมา
เออเปิดประตูดีไลท์อันนี้มันติดเองนี่เหรอ
ถ่ายกล่องเดียวพอ
มันติดเองเหรอ ไฟดีไลท์อ่ะไม่รู้เหมือนกันเปลืองแบตวะเนี่ย
มีไทเทมาให้ป่ะเนี่ยมีไทเทมา
เอาอาจารย์เปลี่ยนหลอดแล้วเหรอ
เห็นแล้ว เทสแล้วเรียบร้อย
แจ้งแจ้งเมืองเลย
ไวจริง
ที่ที่งงไม่ใช่กลัวบวกลบผิดนี่ฮาอะไรนะ ถอดยากไงเพราะมัน มันขันข้างหลังเลย นี่
อืม
ๆสวยสวย
หน้าคาร์บอนนะ
เฮ้ยเฮ้ยดี
น็อตด้วย
น็อต
ไปจานฟังนู้นเลย หลบอะไรกันวะ
เขาเขาเขากลัวกล้อง กลัวกล้อง
พนักงานเดินสายไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยว
อาจารย์มันเข้าฝั่งโน้นเหรอ
เข้ารูดึงสายเลย มีคนดึงเลย
สายสีน้ำเงิน สายเป็นสายของอะไรครับเนี่ยอาจารย์
โอ้สาย ผมไม่แน่ใจนะ โอ้นี่ไงยี่ห้อนี่
เรื่องยี่ห้อนี่เยอะ
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียวกับตัวนี้ป่ะ
ไม่ไม่อันนี้มากับ
มากับ
ปกติต้องแซมโก้ใช่ไหม
อืม
แซมโก้เป็นรูปของอีก
ผมกำลังหูอยู่นี่ มันเป็นได
ท่าตูมดีเซลอ๋อบ้านพี่อยู่ท่าตูมเหรอ
ครับอยู่สุรินทร์อยู่บ้านเดียวกับกันแหละ บ้านเดียวกันบ้านเดียว
บ้านเดียวกับจันแซมเหรอ
นี่
อ๋อยันการ
อืม
เดี๋ยวไหนเดินสายอ่ะ
ฮะ
เดินสายข้างนอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งคันนี้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวผมจะพาเดินดูฮะ จะพาเดินดูรถของสมาชิกลมโพแต่ละคันนะ เพราะว่ามันมีแต่คันสุดๆเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนเลย เห็นเพื่อนๆถามว่ามีแต่รถเล็กๆเหรอ รถใหญ่ๆไม่มีเหรอ จริงๆแล้วร่มโพของเราเนี่ย รถใหญ่ก็มีนะครับ รถเล็กก็มีฮะ นี่ฮะ คือช็อปของเรา ดูดิ ตอนนี้ช็อปเราน้ำท่วมอยู่ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู หนึ่งจุดเก้า อีกคันหนึ่งฮะ อันนี้เป็นของรถของ ช่างบอยครับผม นี่กระบะสีแดงกันเลยทีเดียว ดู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  นี่ฮะ คันนี้ก็รถของท่านประธาน วาลีพันธ์ คันนี้ผมบอกบอกได้เลยสุดคันนี้ ไปดูข้างในหน่อย นี่รถ
อาจารย์ เราไม่ใช่ผู้ชมเลย
นี่ฮะ หนึ่งจุดเก้า อีกคันหนึ่งครับผมสวยๆเลยครับล้อ ออฟลึกๆครับผม ห้องเครื่องฟุ้งฟิ้งมากเลย ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งอีก นี่คันนี้ คันนี้ต้องบอกเลยฮะ เฟกมาก่อนเลยครับผม ทั้งคัน อันนี้ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเหมือนกันเนี่ย นี่รถของหนุ่ยเป๋อ สุดยอดมาก งานทออินเตอร์ เดี๋ยวผมแอบเห็น นี่ไง มีเครื่องเสียงด้วยเป็นไงอะ เห็นไหม เป็นชุด sub box น้อยๆ เดี๋ยวไปดูล้อกันนะ ไม่ใช้ล้ออะไร เดี๋ยวเราไปดูเขากำลังติดตั้งวัดบูธกันอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาตำแหน่งวางวัดบูธอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับผม แต่ดูดูดูแล้ว น่าจะ ตามใจช่างอ่ะ
ตามใจช่าง
อ่า
ตัวนี้เป็น X Series ใช่ไหมอาจารย์
X Series จานหนึ่งจุดเก้า X Series
หนึ่งจุดเก้า X Series Smart Cab ด้วยนะ
Smart Cab จาน อะไรนะ แอปแอป นี่นี่มันปรับขาไม่ได้ รุ่นนี้
อ๋อปรับขาไม่ได้
ติดก็ต้องอยู่อย่างนี้นี่มันต้องนี่ ต้องงอก่อน
งองอก็ไม่ได้ใช่ไหม
งอได้ แต่ต้องงอก่อนเนี่ย
ต้องงอให้พอดีก่อนใช่ไหม
ใช่ แต่ ส่วนตัวผมจะชอบติด
อืม
เบียดเบียดหน่อยนะ
อาจารย์ถ้าเพื่อนๆสมาชิกสนใจต้องการที่จะติดนี่อาจารย์มีขายไหมเนี่ย
เออ มีมีมีพาไปซื้อได้อาจารย์
ราคาพร้อมติดตั้งเลยใช่ไหม
ราคาพร้อมติดตั้งเนี่ย ค่าติดตั้งหนึ่งร้อยบาทนะ
หืม
หนึ่งร้อยบาท
หน้าใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย
เอ่อค่าติดตั้งไม่แพงอาจารย์แต่แพงค่าค่าไปซื้อเพราะมีวินมอไซค์
นั่นแหละ นั่นละ นั่นละ
ของไอ้ รถสายด่วนของช่างครับ
อ่าแต่ดันช่างอ่า
ไปซื้อให้ แต่คิดค่าน้ำมันแพงหน่อยเพราะช่วงนี้ยุคลุงไง
อ๋อ ลุงยังอยู่
ลุงยังอยู่นี่แหละ
อยู่น้ำมันแพง
ผมอยากได้อนาคตใหม่ไม่ใช่อนาคตเก่านะ
จานตัวนี้มันเป็นสายเราจะเอาไปเชื่อมกับตัวไหนอ่ะ
อ๋อมันมีตัวจำอยู่เนี่ยนี่นี่สวิตช์เนี่ยฮะ ตัวนี้
อ๋อเราต้องทำสวิตช์ปิดเปิดด้วยเหรอเนี่ย
ปลาปลามันมีไฟลอยอยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ไฟตัวนี้ไฟไฟลอยนี่
ก็คือเราจ้ำกับกุญแจไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เปิดกุญแจปุ๊บก็วัดบูสติดเลย
อ่า อันนี้ผมจำกับไฟหลี
จ้ำว่าไฟดี
เอาไฟหลี จำกุญแจก็ได้แล้วแต่คนชอบครับบางคนชอบเปิดกุญแจแล้วไฟมันติดหมดเลย มันก็ ดู
อ่ะแล้วถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเรา เรา เราไม่ได้เปิดไฟหรี่แล้ววัดบูสจะติดไหม มันก็ทำงานปกติใช่ไหม
ทำงานปกติอะติดแค่ไฟเฉย
อ๋อ
จะมีครีมตัด
แต่ตอนนี้ช่างมวยของเรากำลังหาตำแหน่งวางวัดบูส
แป๊บเดียวแป๊บเดียวอาจารย์ จะลงให้แล้วอาจารย์ เหนียวเกิน
สาม เอ็ม
เนี่ย
ต้องเอาไปเช็คลนด้วย
เอ่อเพื่อความเหนียวว่าวัดบูทหนักยาน หนักน้ำมัน ในวัดบูทเนี่ย
ความชุ่มชื้นดีมาก ไม่ได้ใส่น้ำหอมใช้ได้กับทุกส่วนบนหน้าเลยนะคะทาผิวหน้าเช้าเย็นนะคะ ผิวดูไวขึ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
ผมว่าช่างชอบตรงนี้นะผมว่า
งานแจ่มเลย
เหลือ
จะได้ที่แล้วครับผม
ระบบไฟครับ
เดี๋ยวต่อระบบไฟเข้าวัดบูธ
ระบบไฟนี่ผมผมจะรื้อตรงนี้
แล้วก็อีกอีกต่ออีกต่อมาเราก็จะเป็นดิฟฟี่อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ดิฟฟี่ยังไม่มาใช่ไหมเอาวัดบูธไปก่อน
ต้องมาเรื่อยๆจ้ะ ปักอย่างนี้ ผมจะขโมยไฟจากตรงนี้
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำเลย เพื่อความมั่นใจผมขอวัดดู
อันนี้คือสายที่แถมมากับวัดบูธ
ใช่แล้วอาจารย์
เป็นสายสีใสๆ
แต่มันไม่ค่อยสวยคนเลยไม่ใส่กันอาจารย์
ก็เลยไปซื้อสายสีน้ำเงินมาใส่ อ้าวจานนี่เขามีทางน็อตให้เราติดตั้งด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ถังน็อตถังน็อต ประมูลมาด้วยกันนะถังน็อตอ่ะ
อ๋อมาพร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สองอย่างไม่ถึงพันพันหนึ่งพอดีสองอย่างนะ
อันนี้มันเป็นของแถมหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นกระติกน้ำที่เราใส่น้ำแข็งแบบเยติอะไร
อ๋อ
ครับเป็นแบบเยติ เนี่ยมีมีกันบูดกันเสียด้วยเนี่ย ยังไม่เอาออกเลย เดี๋ยวลูกชายเอามาเล่นอีก กันในขวดนะ น็อตเล็กน็อตเล็ก ประมูลสองอย่างไม่ถึงพันนะนี่
สวยนะเนี่ย
มันมีสีน้ำเงินตอนแรกจะเอาสีน้ำเงินมัน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกกัน
ประมูลเว็บเดียวกันเหรอ
ใช่
อืม
วันเดียวเลยสองอย่างนี่เขาให้เขาให้สองอย่างปกติมันไม่ค่อยได้หรอก เนี่ยเก็บความเย็นได้ดี
ใช่
น็อตเล็กน็อตเล็กเฮ้ยถังน็อตเล็กเลย
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะ
ถังน็อตเล็กอะ ตัดต่อบ่บ่เสียบปลั๊กเลยบ่
อุ้ยเจียมว่ะ เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ สองร้อยห้าสิบได้นั่น
เปิดตรงไหนวะเนี่ย
หมุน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 เออ
เออว่ะเฮ้ย
น็อตน็อตเล็กน็อตเล็ก
สองร้อยห้าสิบ
เจียมเจียม
ได้เท่าไหร่จ้ะ
คุณอ่ะ ขึ้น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 นั่น
โอเคสวยงามสวยงาม เอาเรา
สายยาวเลยบ่
เง่า
เอา
เง่าคักเง่ามาคักเลย
อ๋อนี่ตะกล้องนายเดียวมันมาเลย
เนี่ย เขาแขมมาเบิดแล้วนี่เขาแขมเสียบางอย่าง
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืม subscribe ผม